เขมรทั้งหลายมึงลองฟัง เขาคอยสั่งให้มึงต้องฟังเขา แล้วมึงเล่าเฝ้าทำตามเสียทุกอย่าง สั่งรุกไทยมึงก็ทำได้ทุกยาม มึงเคยถามความถูกผิดคิดไหมเอ่ย เขาบอกว่าเขานำทำเพื่อชาติ มึงลองกวาดตาแลมองชาติตรงไหน สิ่งที่ทำคือมึงรุกแผ่นดินไทย มึงลองกลับไปทบทวนใคร่ครวญดู มึงต้องทิ้งลูกเมียและบ้านเกิด มากำเนิดเกิดใหม่ในเมืองผี เป็นวิญญาณเร่ร่อนป่าพงไพร มึงลองคิดให้ดีก่อนที่ทำ
ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับ